Hey yo what's up man ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง jshow ฮะ และตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Wuthering Waves นะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาบอกแนวทางในการปั้นน้อง Yinlin ที่จะเข้าในวันที่ 6 มิถุนายนนี้แล้วนะครับ เป็นตัวละครธาตุ Electro หรือไฟฟ้านั่นเองเนาะสาย sup DPS ซึ่งการมาของน้อง Yinlin นี้นะครับ จะทำให้พี่คาคาโร่เนี่ย damage จัดจ้านขึ้นอย่างแน่นอน แล้วน้อง Yinlin เก่งยังไงล่ะทำไมคนถึงอยากได้ เอามา combo กับพี่คาคาโร่เดี๋ยวเราไปดู skill ของน้อง Yinlin กันเลยดีกว่าเนาะว่าแต่ละ skill เนี่ยสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับ ไปดูกัน อันนี้ก็จะเป็นการโจมตีแบบปกติของน้อง Yinlin นะครับ ก็จะโจมตีได้สูงสุดเนี่ย 4 ครั้งด้วยกัน ถ้าเกิดเราหลบการโจมตีแล้ว counter attack กลับไปเนี่ยศัตรูก็จะได้รับเครื่องหมาย Sin Binding skill Resonance หรือ skill E นะครับหุ่น Sapstring ของ Yinlin เนี่ย ก็จะทำ damage ไฟฟ้าให้กับศัตรูที่อยู่ในระยะ และทำให้น้อง Yinlin เข้าสู่ Magnetic State เป็นระยะเวลา 8 วินาที ในช่วงระยะเวลาที่เข้าสู่โหมด Magnetic State เนี่ยนะครับ ก็จะเพิ่มประสิทธิภาพของการโจมตีแบบปกติ และการโจมตีแบบหลบหลีกก็คือ Dodge Counter นั่นเองอะเนาะ ซึ่งการเพิ่มประสิทธิภาพของน้อง Yinlin เนี่ย เวลาเราโจมตีศัตรูไปแล้วนะครับ ก็จะเกิดระเบิดพลังแม่เหล็กไฟฟ้า สามารถระเบิดสูงสุดได้ 4 ครั้งนะครับ ในแต่ละครั้งที่เราโจมตีศัตรูเนาะ เมื่อสิ้นสุดโหมด Magnetic State นี้แล้วนะครับ ถ้าเกิด Yinlin โจมตีศัตรูที่ติดสถานะ Sinner Mark อยู่ศัตรูตัวนั้นก็จะโดน damage แรงขึ้นด้วย skill ulti ก็จะทำ damage ไฟฟ้าเป็นวงกว้าง และศัตรูเนี่ยก็จะได้รับ Sin Binding skill Forte Circuit ก็คือหลอดที่อยู่ตรงด้านบนหลอดเลือดอะเนาะ เมื่อหลอดนี้เต็มแล้วนะครับ เวลาเรากดใช้เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีศัตรู ซึ่ง skill นี้เขาบอกว่าค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะ และเมื่อโจมตีศัตรูที่ติดสถานะ Sinner Mark นี้อยู่นะครับ Sinner Mark เนี่ยก็จะถูกแทนที่ด้วย Punishment Mark และเมื่อเราโจมตีศัตรูที่ติดสถานะ Punishment Mark นี้อยู่นะครับ Judgment Thunder ก็จะตกลงมานะฮะทำให้เกิด damage ไฟฟ้าทุกตัวเลยนะ สามารถกระตุ้นได้ 1 ครั้งต่อวินาที สามารถที่จะเพิ่มอัตรา critical ให้กับตัวเองได้ด้วย 15%เป็นเวลา 5 วินาทีเมื่อเราใช้ skill Resonance นะครับ และสามารถที่จะโจมตีศัตรูที่ติดสถานะ Sin Binding Mark เพิ่มขึ้นด้วยนะ 10%และเพิ่มพลังโจมตีอีก 10%นะฮะ Intro Skill หุ่นเชิด Sapstring นะครับ ก็จะโจมตีศัตรูเป็นวงกว้าง Outro Skill เพิ่ม damage ธาตุไฟฟ้า 20%และ damage ulti เพิ่มขึ้น 25% เอฟเฟกต์นี้นะครับจะคงอยู่เป็นระยะเวลา 14 วินาที สรุปแบบเข้าใจง่ายๆเลยเนาะความสามารถของน้อง Yinlin damage ของน้อง Yinlin เนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างมากๆทำให้สามารถโจมตีศัตรูได้หลายๆตัวในทีเดียวนะครับและการโจมตีศัตรูของ Yinlin เนี่ยศัตรูก็จะติดสถานะเนาะถ้าเกิดตีศัตรูที่ติดสถานะอยู่อะ damage ก็จะโดนแรงขึ้นนั่นเองอะเมื่อเรากดใช้ skill Resonance ก็จะเพิ่มอัตราคีกับตัวเองได้ด้วย เพิ่มพลังโจมตีกับตัวเองได้อีกนะฮะ Outro skill ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว สามารถที่จะเพิ่ม damage ธาตุไฟฟ้า และ damage ulti ก็แรงขึ้นด้วย สรุปคร่าวๆของน้อง Yinlin ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ วัสดุที่จำเป็นในการอัพเลเวลน้อง Yinlin ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ ใครที่ยังไม่มีวัสดุตามนี้ผมแนะนำไปฟาร์มสักหน่อยก็ดีเหมือนกันนะ อย่างเช่นพวกเห็ดอย่างเงี้ยหลังๆใช้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ที่อัพขั้นตรงเนี้ยเนาะสามารถไปฟาร์มได้จากบอสหุ่นยนต์ วิธีการหาเห็ดอันเนี้ยนะครับ ส่วนตัวผมก็ดูจากตรงนี้นะ แล้วก็เดินตาม map วิ่งหาเอานะครับเขาก็จะบอกจุดเก็บเห็ดตรงนี้ทั้งหมดเลยนะ ซึ่งวันหนึ่งเนี่ยเราสามารถเก็บได้ 30 อันเลยนะครับ เดินตาม map ตรงนี้ได้เลยนะ ต่อมานะครับเรามาพูดถึง Echo ที่จะเอามาใส่ให้น้อง Yinlin นะครับ จะใส่เซตไหนดี ผมก็มีให้เลือก 2 เซตด้วยกัน แล้วแต่คุณจะปั้นนะเนาะ เซตแรกก็จะเป็น damage ธาตุคือเป็นแบบสาย damage ล้วนอะไรประมาณเนี้ยครับแบบอยากโจมตีหนักๆอะ่ะเซตนี้ก็จัดได้เลยนะ 2 ชิ้นก็จะเพิ่มในส่วนของ damage ธาตุ5ชิ้นเนี่ย เวลาที่เราใช้ Heavy Attack หรือ Skill Resonance ก็จะเพิ่ม damage ธาตุขึ้นไปอีกนะครับ จัดเซตเป็น 4 3 3 1 1 คอร์ส4มันก็จะมี 2 ตัวให้เลือกนะครับ ก็คือ Tempest Mephis กับ Thundering Mephis เนาะหลายคนถามผมมาเหมือนกันนะว่าจะเลือกใช้ตัวไหนดี ผมก็ขอแนะนำเป็น Tempest Mephis ก็แล้วกัน เพราะว่าเวลาแปลงร่างเนี่ย หรือกดใช้ skill Echo เนี่ย มันจะโจมตี 2 ทีแล้วเราก็จะได้ buff เลยนะครับ ซึ่งมันค่อนข้างเร็ว แต่ถ้าเกิดคุณไปเล่น Thundering Mephis เนี่ย ถามว่าได้ไหมได้ครับ แต่กว่าจะได้ buff เนี่ย เวลาแปลงร่างต้องตีถึง 5 ทีเลยนะครับ ถ้าเกิดตีไม่ครบ คุณไม่ได้ buff ด้วย ผมก็เลยแนะนำเป็น Tempest Mephis ก็แล้วกัน หลังจากแปลงร่างเสร็จก็จะเพิ่ม damage ธาตุด้วย แล้วก็ Heavy Attack แรงขึ้นนั่นเองนะฮะ ออฟหลักถ้าคุณ ไม่ได้สุ่มอาวุธน้อง Yinlin ควรที่จะเป็น cri rate แต่ถ้าเกิดคุณสุ่มอาวุธน้อง Yinlin แน่ๆ ออฟหลักควรจะเป็น cri damage ครับ เพราะว่าอาวุธของน้อง Yinlin เนี่ยจะเพิ่มในส่วนของ cri rate ผมก็เลยให้เป็นเน้น cri dam ก็แล้วกันสำหรับคนที่สุ่มอาวุธนะ ส่วนคอร์ส3ทั้ง 2 อันเลยนะครับ เป็น damage ธาตุ Electro damage bonus cost 1แน่นอนครับ ออฟหลักก็ต้องเป็น ATK เปอร์เซ็นต์ส่วนออฟรองที่ดีนั้นควรที่จะมี cri rate cri damage ATK เปอร์เซ็นต์ ATK แบบหน่วยก็ได้นะครับ แล้วก็ Resonance Skill Damage Bonus ค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียว เพราะว่าน้อง Yinlin เนี่ยหลักๆแล้ว Resonance Skill ค่อนข้างแรงเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับออฟรองที่ดีนะ แต่ถ้าเกิดคุณอยากเล่นเป็นสาย sup DPS ผมก็มีเซตแนะนำให้อีกเซตหนึ่งก็คือเซต Moonlit ซึ่งเซต Moonlit เนี่ย เวลาเราใส่ 2 ชิ้น ก็จะเพิ่มในส่วนของ Energy Regen ทำให้ใช้ skill ได้ไวขึ้น ถ้าเกิดใส่ 5 ชิ้นเนี่ย เวลาที่เราใช้ Outro Skill ก็จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครถัดไป จัดเซตเหมือนเดิมเลยครับ 4 3 3 1 1 คอร์ส4ผมแนะนำให้ใช้เป็นนก 3 หัว เวลาเราแปลงร่างแล้วนะครับ จะสามารถเพิ่ม Resonance Energy หรือ mana นั่นเองอะเนาะทำให้ใช้ skill ได้ไวขึ้นให้กับตัวละครถัดไป เหมือนเดิมเลยครับ ถ้าเกิดคุณสุ่มอาวุธ Yinlin ออฟหลักคอร์ส4ก็ควรที่จะเป็น cri damage แต่ถ้าคุณไม่ได้สุ่มอาวุธ Yinlin ออฟหลักก็เน้นเป็น cri rate ตามนี้คอร์ส3ทั้ง 2 อันเลยนะครับ ตรงเนี้ยผมแนะนำให้ใช้ออฟหลักเป็น Energy Regen จะได้ใช้ skill ได้ไวขึ้นนั่นเอง ส่วนคอร์ส1ก็เป็น ATK เปอร์เซ็นต์ออฟรองเหมือนเดิมเลยครับ เน้นพวก cri rate cri damage ATK เปอร์เซ็นต์ ATK หน่วย แล้วก็ Resonance Skill ได้นะครับ ประมาณนี้ ถามว่าเซตไหนมันดีกว่ากันล่ะ ระหว่างเซต full ธาตุกับเซต Moonlit ผมว่ามันดีทั้งคู่นะ คือแล้วแต่คุณจะบิวเนาะคุณอยากทำให้ Yinlin damage จัดจ้านหน่อยก็จัดเซต full ธาตุครับ แต่ถ้าคุณอยากให้ Yinlin เนี่ยเฮ้ยเล่นเป็น sup damage เว้ยก็ไปใช้เซต Moonlit ประมาณนี้ก็แล้วกัน ดีทั้งคู่ครับ อาวุธ Yinlin ควรที่จะใส่อะไรดีล่ะ ผมก็แนะนำ4ชิ้นนี้ก็แล้วกันนะ 1 String Master ก็คืออาวุธของ Yinlin นั่นเองอะเนาะจะเพิ่มในส่วนของ cri rate 36% damage Resonance แรงขึ้นสูงสุด 24%เมื่อใช้ skill โดนศัตรูเนี่ยนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีสูงสุดถึง 24%สามารถเก็บ stack ได้ 2 ชั้น และเมื่อตัวละคร Yinlin เนี่ยไม่ได้อยู่ในสนามหรือ outro skill ออกไปแล้วนะครับ จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับตี้ของเราได้อีกด้วย ชิ้นที่ 2 ก็จะเป็น Cosmic Ripple นะครับ ก็จะเพิ่มในส่วนของ ATK เปอร์เซ็นต์สูงสุดถึง 54%จะเพิ่มในส่วนของ Energy Regen หรือ mana นะครับทำให้ใช้ skill ได้ไวขึ้นนั่นเองอะเนาะเพิ่มพลังการโจมตีแบบปกติสูงสุดอยู่ที่ 10.4% สามารถเก็บ stack ได้สูงสุด 5 ชั้นด้วยกัน ชิ้นที่ 3 ก็จะเป็น Augment นะครับ จะเพิ่มในส่วนของ crit rate สูงสุดอยู่ที่ 20.2%เมื่อเราใช้ skill ulti ก็จะเพิ่มในส่วนของค่าพลังโจมตีสูงสุดอยู่ที่ 48%และชิ้นสุดท้ายครับจิงโจคีเปอร์จะเพิ่มในส่วนของ ATK เปอร์เซ็นต์สูงสุดถึง 36.4%เวลาเราใช้ Intro Skill นะครับ ก็จะเพิ่มพลังโจมตีสูงสุดอยู่ที่ 16%และเลือดด้วยนะอีก 20%นะครับ ก็ขอแนะนำเป็น 4 ชิ้นนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วแต่ว่าใครจะมีชิ้นไหนนะครับ การจัดทีมของน้อง Yinlin ทีมที่ดีที่สุดผมก็ยกให้เป็นทีมนี้นะ 1. damage หลักคาคาโลตัวที่ 2 ก็คือ Yinlin เนาะเป็น sup DPS แล้วก็ตัวที่ 3 ก็จะเป็นในส่วนของน้องเวลีน่าแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีเวลีน่าเนี่ยนะครับ ก็สามารถที่จะไปใช้น้องไปจื่อได้นะ ทีมนี้เนี่ยนะครับจะทำให้คาคาโลรีด damage ได้สูงสุดนะครับ เพราะว่าคาคาโลเนี่ยจะได้ buff จาก Yinlin ด้วย แล้วก็เวลีน่านั่นเองนะครับ คร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับทีม Yinlin ที่ผมคิดว่าค่อนข้างดีที่สุดนะครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่มีคาคาโลล่ะ จะทำยังไงดี ผมก็แนะนำอาจจะใช้ตัว damage หลักเป็น MC ธาตุฮาวอกนะครับ เพราะว่า MC ธาตุฮาวอกเนี่ยนะครับจะโดดเด่นในเรื่อง damage ulti นะครับค่อนข้างที่จะหนักเลยทีเดียว แล้วยิ่งมีน้อง Yinlin มา buff ด้วย damage ulti ผมคิดว่าซัดทีน่าจะน่าสั่นนะครับตีนี้ก็น่าเล่นกันนะ damage หลัก MC ฮาวอก2น้อง Yinlin แล้วก็ 3 เหมือนเดิมเลยครับน้องเวลีน่า ถ้าเกิดใครไม่มีน้องเวลีน่าก็ใช้เป็นไปจื่อก่อนที่จะจบคลิปกันไป ผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเกมนี้คุณไม่ต้องซีเรียสเรื่อง meta การมีน้อง Yinlin หรือไม่มีน้อง Yinlin ก็สามารถที่จะจบคอนเทนต์ได้เหมือนกันนะครับ เพราะเกมเนี้ยมันเล่นได้ทุกตัวละครนะครับ มันอยู่ที่เราจัดทีมอยู่ที่เราบิวทีมเนาะ ของตัวละครคุณแน่น คุณ combo ทีมคุณเป็น ก็สามารถจบคอนเทนต์ได้เหมือนกัน โดยที่ไม่ต้องใช้ทีม meta นะครับ ผมต้องบอกเป็นแบบอย่างนี้นะ คุณอวยตัวไหนจัดตัวนั้น แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยเล่นเกมได้อย่างมีความสุขจริงไหมฉะนั้นเล่นเกมให้มีความสุขครับ อย่าไปซีเรียส พรุ่งนี้ Yinlin ก็จะมาแล้วนะครับ พรุ่งนี้ผมก็จะไลฟ์สุ่มกาชาน้อง Yinlin แบบเบิ่มๆ ใครที่ว่างๆก็สามารถที่จะเข้ามาดูกันได้ ก็น่าที่จะไลฟ์ตอนประมาณเช้าๆแหละ8โมงเช้ามารอได้เลย เจอกันแน่นอน หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยก็แล้วกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ ไป ละ